วันนี้ในช่วงของคำถามคำตอบเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะครับเราอยู่กับท่านรองศาสตราจารย์ดรอำไพ ปั้นทองและน้องปลาครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับปล
ค่
ะ
า
ะ
วันนี้เป็นเรื่องที่เป็นโรคร้ายแรง
ค่ะ
มะเร็ง
มาก
อยากเป็นไหม
ไม่ค่ะ มีแต่คนไม่อยากเป็นนะคะ
<laughs> แล้วคนไทยก็เป็นสถิติสูงขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับอาจารย์
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นโรคที่เป็นแล้วฆ่าชีวิตคน ไม่ใช่ทั้งคนป่วยด้วยทั้งครอบครัว
ค่ะก็อาจจะทำให้ครอบครัว มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะต้องดูแลซึ่งกันและกัน
ค่ะ
ครับ
อืม
แต่มะเร็งบางอย่างก็รักษาหายได้ค่ะ
ถ้ารู้ตัวตั้งแต่เนิ่นๆก็สามารถที่จะป้องกันได้นั่นเองนะครับอ่ะ
ก่อน ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ในผู้ชายส่วนใหญ่จะเป็นมะเร็งอะไรครับอาจารย์
ผู้ชายส่วนใหญ่ที่เขาทำสถิติไว้นะคะก็คือมะเร็งปอด
อืม
ถัดไปก็เป็นมะเร็งตับ
อืม
ครับ
แล้วก็จะมีมะเร็งอื่นๆเช่นมะเร็งลำไส้
อืม
มะเร็งต่อมลูกหมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ปอดก็คือมะเร็งปอด
ค่ะ
หลายคนอาจจะคิดว่าสูบบุหรี่
สูบบุหรี่จัดค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะคือสาเหตุใหญ่ก็คือสูบบุหรี่นั่นแหละค่ะ
อ๋อ
แล้วมันก็อาจจะมีสาเหตุอื่นๆเช่น หายใจเอาอากาศสกปรกหายใจเอาอากาศที่มีเขม่าวควันฝุ่นละอองเยอะ
ครับ อืม
ค่ะ
ๆหรือหายใจเอาไอระเหยของการหลอมเหลวโลหะหนักบางอย่างเข้าไป
อืม
อืม
อันนี้นะคะ
แล้วจะค่ะ
แล้วก็อาจจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือปอดเป็นแผล
อ๋อ
อืม
คือ
ปอดเป็นแผล
ปอดเป็นแผลนี่อาจจะเกิดจากว่าเคยเป็นวัณโรคมาก่อน
อ๋อ
อื
หรือ
มค่ะ
มีอาการของปอดอักเสบบ่อยๆ
ครับ
อะไรพวกนี้มันสามารถทำให้กลายเป็นมะเร็งได้
แต่บางคนก็บอกว่า ไม่ได้สูบบุหรี่
อ่า
เป็น second hand smoker ใช่ไหม
แต่ใช่ค่ะอยู่กับคนที่สูบบุหรี่
คือ อยู่กับคนที่สูบค่ะ
อ๋อ
เพราะเราก็หายใจเอาควันบุหรี่เข้าไปไงฮะ
อืมแล้วอย่างนี้จะมีอาการยังไงบ้างอะคะคนที่เป็นมะเร็งปอดเนี่ยค่ะ
อ๋อ
อาการเนี่ยนะคะ
เบื้องต้น
เบื้องต้นเราจะไม่รู้อาการเลยส่วน
อืม
อืม
ใหญ่จะรู้ก็เมื่อ
อืม
อาการมันรุนแรง
รุนแรงละ
รุนแรงแล้วอ๋อค่ะ
แล้วใช่ไหมฮะ
อืม
เช่นก็อาจจะมีไอ
อ่าฮะ
ฮะ ไอแล้วก็อาจจะมีเลือดปนออกมาบ้างอะไรอย่างเงี้
ครับ
ค่ะ
ยนะคะ
อืมการไปตรวจ
แล้วก็หายใจลำบากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ตรวจประจำปีจะต้องมีการตรวจอย่างหนึ่งก็คือเอ็กซเรย์ปอด
ใช่ค่ะ
จะเห็นไหมฮะอาจารย์
อ๋ออย่างนี้รู้ค่ะคือถ้าเราไปตรวจทุกปีทุกปีมีการเอ็กซเรย์ปอดทุกปีอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ ครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะผู้ที่ เคยอยู่กับคนที่สูบบุหรี่หรือตัวเองสูบบุหรี่ขณะนี้หยุดแล้วก็ควรจะไปตรวจ
อืม อ่า
อื
อย่างน้อย
อืม
ม
ก็ปีละครั้ง
ถ้ามันมีจุดดำ
ค่ะ
เป็นแผลหรืออะไรเอ็กซเรย์ก็สามารถเห็น
ค่ะ
เห็นได้
ได้
ค่ะคือ
แพทย์จะสันนิษฐานให้
ถ้าสมมุติว่า แพทย์ เจอในระยะเริ่มแรกเนี่ยนะคะมีจุดเล็กๆน้อยๆเนี่ยอันนี้รักษาให้หายขาดได้เพราะว่า
ครับ
ค่ะ
เราสามารถตัดออกไปได้
อื
อื
นะคะ
ตัดนี่หมายถึงตัดมะเร็ง
ตัดตัวมะเร็งก้อนที่เป็นมะเร็งออกไป
แต่ถ้ารุนแรงนี่ต้องตัดปอด
แต่ถ้ารุนแรงถ้ามันเต็มปอดแล้วอันนี้ก็ไม่ตัดแล้วค่ะ ก็จะต้องใช้
ทำอะไรไม่ได้แล้ว
คีโมละ
อ๋อใช้วิธีอื่นแทน
อ๋อ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ก็คือว่าการเป็นมะเร็งมันจะลุกลามไปจุดอื่นไหมฮะถ้ามะเร็งปอด
อ๋อลามได้แน่ค่ะ
ค่ะ
เช่นลามไปที่ กระดูกบ้างนะคะลามไปที่สมองหรือไปที่ไขสันหลัง
อืม อืม ครับ
ค่ะ
ซึ่งอาจจะทำให้เกิดเป็นอัมพาตขึ้นมาได้ตอนหลังๆนะ
ในขั้นที่รุนแรง
อืม
ค่ะ
นะฮะแต่อย่าง
ในระยะแพร่กระจายแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันจะติดต่อจากคนสู่คนไหมฮะอาจารย์
อ๋อมะเร็งนี่ไม่ติดต่อค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามันมาจากปอด
ก็
ไอจาม
หายใจ อ่า
อ๋อเซลล์มันไม่กระเด็นออกมาค่ะ
มันอยู่ข้างในใช่ไหมคะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อืม
มันไม่ใช่เชื้อโรค
มันไม่ใช่เชื้อโรคค่ะ
มันเป็นความผิดปกติของ
แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
เซลล์
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างในกรณีที่คนที่เขาเป็นมะเร็งปอดแล้วหายแล้วรักษาแล้วหายแล้วเงี้ยค่ะมีโอกาสที่จะกลับมาเป็นซ้ำได้ไหมคะ
อืม
อันนี้อยู่ที่พฤติกรรมหลังจากที่สมมุติว่าเป็นน้อยใช่ไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
ตัดออกไปแล้วซึ่งมันมีโอกาสหายได้
อืม
แต่มันอยู่ที่พฤติกรรมของเขาอีกว่ายังสูบบุหรี่อยู่ไหมยังไปอยู่ใกล้คนสูบบุหรี่ไหม
อ๋อ อืม
หายใจเอาอากาศสกปรกเข้าไปไหม
อืม
ค่ะ
ถ้าอย่างนี้มันก็เสี่ยงที่จะเป็นใหม่ได้
คือพูดง่ายๆมะเร็งปอดสาเหตุหลักๆจะมาจากเรื่องของระบบหายใจ
คือบุหรี่ ใช่ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะ
อืม
ใช่ค่ะ
เป็นมาจากสาเหตุอื่นได้ไหมอาจารย์
ก็สาเหตุหลักๆก็
หรืออาจจะเป็น
กรรมพันธุ์ได้ไหมคะ
อืม
กรรมพันธุ์นี่ยังไม่เคยได้ยินนะคะแต่มะเร็งจริงๆถ้ามะเร็งเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นกรรมพันธุ์ชนิดหนึ่งนะคะ
ครับ อืม
มีส่วนแต่ว่าสำหรับมะเร็งปอดนี่สาเหตุหลักคือบุหรี่
อ๋อ
อากาศสกปรกแล้วก็มีการอักเสบที่ปอดอยู่เป็นประจำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ ครับ พวกมลพิษทั้งหลาย
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะดูแลให้สุขภาพปอดแข็งแรงก็คือควรจะอยู่ในที่อากาศบริสุทธิ์
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
นะฮะไม่ไปอยู่ในพื้นที่ที่มีฝุ่น
ควัน
ควัน
ค่ะ
อ่าใช่
หรือว่ามลพิษทั้งหลาย
ใช่ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
การที่มีร่างกายแข็งแรงภูมิคุ้มกันที่สมดุลเนี่ย
ค่ะ
ป้องกันได้ไหมฮะ
จริงๆเนี่ยนะคะร่างกายของเราระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยก็ช่วยป้องกันอยู่แล้วนะคะจากเพราะเราถือว่าเซลล์มะเร็งนี่ก็เป็นสิ่งแปลกปลอม
ครับ อืม
แต่ถ้ามันเยอะมากๆอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
สูบบุหรี่มาเป็น
ค่ะ
20-30 ปีแล้วก็
นานแล้วค่ะ
อืม
สูบปริมาณเยอะ
ค่ะ
หรือคนที่ทำงานในโรงงานที่มีการหลอมเหลวโลหะหนักเช่นเงินเหล็กโครเมียมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
อยู่ประจำทำงานอยู่ในนั้น30-40 ปีอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่ามะเร็งปอดนี่มันไม่สามารถที่จะ
อืม
ตรวจสอบได้ไม่ใช่ไม่สามารถตรวจสอบคือหมายความว่าคนจะไม่รู้ว่าเป็นถ้าเป็นระยะเริ่มแรก
ครับ อ่า
แต่ส่วนใหญ่ที่ไปพบหมอนะมันเป็นอาการท้ายๆแล้ว
อ๋อขั้น
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ถึงบอกว่าเพื่อการป้องกันเนี่ยควรจะไปเช็คปอด
รุนแรงแล้ว
ทุกปี
ทุกปี
อืมอืม
โดยเฉพาะคนที่อยู่ในภาวะเสี่ยงอย่างที่ว่านะ
เพราะเขาบอกว่าเป็นมะเร็งที่มันค่อนข้างจะลุกลามเร็ว เร็วฮะ
ค่ะ ค่ะ แล้วมันรักษายาก
อืม
คือมะเร็งปอดเนี่ยนะคะถ้านอกจากผ่าตัดออกไปแล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
มันไม่ค่อยตอบสนองต่อคีโม
อ๋
อ
มันื
อ
ม
ไม่เหมือนมะเร็งอื่น
ทั่วไป
ค่ะ
นะคะค่ะมันไม่ค่อยตอบสนองต่อคีโม
เพราะฉะนั้นอย่าเป็นเลยดีกว่า
รักษายากอืม
อย่าเป็นเลยดีกว่าค่ะ
นะครับการมีภูมิคุ้มกันที่สมดุลจะช่วยผลักไอ้
มันก็ช่วยป้องกันได้นะคะ
อืม
เพราะว่ามันก็จะทำให้เม็ดเลือดขาวเนี่ย
ครับ
สามารถไปกำจัด เซลล์มะเร็งได้
อือฮึ
แต่อันนี้เราไม่ได้นับว่าโอ้โหถ้าคุณเป็นมะเร็งทั้งปอดแล้ว
ค่ะ
อ่า
แล้วจะ ให้ภูมิคุ้มกันจัดการเนี่ยมันไม่ได้เพราะภูมิคุ้มกันมันก็มีขีดความสามารถของมันเองอยู่
อืม
อืม
ระดับหนึ่งถูกไหมฮะ
ค่ะ
เหมือนเวลาเราติดเชื้อเนี่ยถ้าเราติดน้อยๆระบบภูมิคุ้มกันก็กำจัดได้ใช่ไหมฮะแต่
ครับ
ค่ะ
ถ้าเราติดเยอะๆเราเกิดโรคขึ้นมาทันทีถูกไหมฮะ
แล้วก็ไม่รู้ด้วยวันไหนจะภูมิคุ้มกันจะอ่ยู่ในระดับสมดุลหรือเปล่าถูกไหมฮะ
ใช ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
เออเพราะระบบภูมิคุ้มกันมันก็ต้อง
ถ้า
ค่ะ
ทำงานทั้ง
ทำงานตลอด
เพราะฉะนั้นป้อง
ร่างกาย
อืม
กันเอาไว้ดีกว่านะคะป้องกันไว้
ค่ะ
อืม
ดีกว่า
ค่ะ
เช่นไม่สูบบุหรี่
ครับ
ค่ะ
ไม่สูดหายใจเอาควันไฟฝุ่นละอองเยอะๆหรือ
อืม อืม
อะไรอะพวกไอระเหยของโลหะหลอมเหลวท่อไอเสียอะไรพวกเนี้ย
ครับ คนทำงานส่วนใหญ่เนี่ยเออช่างเอ้ยช่างหลอมโลหะทั้งหลาย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอือฮึ
ค่ะและค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าควรจะทำให้ร่างกายแข็งแรงอยู่เสมอ
ออกกำลังกาย
อืมออกกำลังกายพักผ่อนใช่
ออกกำลังกาย ค่ะ
อืม
ไหมคะ
พักผ่อนให้เพียงพอ
ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าแนะนำว่าให้ใช้ผลิตภัณฑ์
ค่ะ
Operation bim อะค่ะอาจารย์ต้องเป็นสูตรไหนสีไหนอะคะแล้วก็ปฏิบัติยังไงบ้าง
เราแนะนำให้ใช้สูตรสีเขียวนะคะ
ค่ะ
อืม
3 3 3เลยนะคะ
ถ้ารู้ตัวว่าเป็น
ถ้ารู้ตัวว่าเป็นแล้วก็น้ำมังคุด1ซองต่อวัน
อ๋อ ก็คือเช้ามาเนี่ยน้ำมังคุดก่อนเลย
อืม
ค่ะ
หนึ่งซอง
อืม
ค่ะ
แล้วก็หลังก่อนอาหารเช้า
ก่อนอาหาร กลางวันก่อนอาหารเย็นแล้วก็ก่อนนอน
อ๋อสามสาม
อืม
ค่ะ
สามเลย
ค่ะ
นะครับก็จะเป็นการปรับภูมิคุ้มกัน
ปรับภูมิคุ้มกันให้ แข็งแรงขึ้นแล้วก็ร่างกายสามารถที่จะไปอาจจะช่วยไม่ให้เกิดการแพร่ขยายเร็วเกินไปหรือช่วยกำจัดเซลล์มะเร็งที่ยังคงค้างอยู่หลังจากผ่าตัดไปแล้วหรือหลังจากได้รับคีโมแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ อืม เพราะว่าเราเคยมีคนที่มีประสบการณ์เรื่องของมะเร็งปอดใช่ไหมอาจารย์
ใช่ค่ะ
เป็นคุณลุงที่เชียงใหม่
ใช่ค่ะ
ตอนแรกคุณหมอบอกว่าเป็นรุนแรงมาก
ลุงบุญมา ค่ะ ก็คือว่าหมอไม่รักษาแล้วไงฮะ
ปัจจุบันนี้ยังเป็นไง อืม
อืม
เพราะว่าเขาได้รับคีโมมา2สูตรแล้วเนื่องจากเขาเป็นมะเร็งค่อนข้างเยอะนะในปอดทั้งสองข้างผ่าตัดไม่ได้
อ๋อ ครับ
อืม
แล้วก็รับคีโมมา2สูตรแล้วแล้วก็ไม่ตอบสนองต่อคีโมแล้วนะคะก็อยู่ในระยะสุดท้าย
ต่อยาแล้ว อืม อ๋อ
ตอนนี้ก็เขาก็ทานสูตรแบบที่เราบอกเนี่ยนะคะ
ครับก็ยังสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้
ตอนนี้มีชีวิตอยู่ประมาณ24 เดือนแล้ว
อ๋
ก็ 2 ปีแล้วนะ
นะคะ
ออะฮะ
คะอืม
ค่ะ
ก็ถือว่าต้องอยู่ในช่วงของการต้องติดตามอยู่ตลอด
ใช่ค่ะ
นะครับจะปล่อยทิ้งไม่ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ที่สำคัญเลยคนที่รู้ตัวว่าเป็นแล้ว ต้องดูแลร่างกายยังไงบ้างฮะ
ก็อย่างที่บอกอะนะคะอย่าไปสูบบุหรี่
อืม อย่าไปอยู่ในที่ที่มี
ถ้ารู้ว่า
อากาศเป็นพิษ
ค่ะอากาศหรือไปอยู่ใกล้คนที่สูบบุหรี่อะไรเงี้ย
อืม
ครับ
นะคะ
ค่ะ
อากาศจะต้องสะอาดบริสุทธิ์ นะฮะแล้วก็
อืม
รักษาร่างกายให้แข็งแรง
ครับ
พักผ่อนให้เพียงพอทำจิตใจให้สบายอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
อืมอืมฮึนะฮะหลังจากนั้นก็รับประทานสูตรอย่างที่บอก
คะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะครับเช้า
ค่ะ
bim
มาเป็นน้ำมังคุด
ค่ะ
ค่ะ
นะครับกลางวัน เย็นแล้วก็ก่อนนอน
ก่อนนอน
นะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นแคปซูล
เป็นแคปซูล
อืมฮ
โอึเคค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าคนธรรมดาอย่างเราๆล่ะคะก็ป้องกันวิธีเดียวกันใช่ไหมคะ
ครับ
วิธีเดียวกันค่ะก็คือไม่สูบบุหรี่ไม่
ค่ะอืม ไม่สูบบุหรี่
อืม
อยู่ใกล้คนสูบบุหรี่นะคะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็หายใจไม่หายใจเอาอากาศที่สกปรกเข้าไปเช่นเราอาจจะออกไปเดินตามถนนเนี่ย
ค่ะ
อืม
เราอาจจะใช้ผ้าปิดจมูกก็ได้นะถ้ามีฝุ่นละอองก็ปิดจมูกนะคะคนที่ทำงานในโรงงานหลอมเหลวโลหะก็ควรจะมีหน้ากากป้องกัน
อะ ฮะ ครับ อืม